พี่ไม่ได้สนใจเขาเหมือนกัน
อ่า
หมายถึงว่าไม่ได้สนใจในแง่นั้นน่ะนะคะคือชอบที่
อืมอืม
ค่ะ
เขา เป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนที่เริ่มแบบญาติกาละครที่เล่น
อืม
มาเจอกันที่ละคร
ด้วยกัน
อ่า
ที่ญาติกาแล้วมัน
เรื่องหนึ่ง
เริ่มมีข่าว
ก็ควรจะจบไปแล้วตั้งแต่เขาตายในเรื่องพระเอกตาย
อืม
แล้วกวางต้องเล่นอีกรุ่นหนึ่งต่อใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ช่วงนั้นคนอินมากว่าโหเคมีเข้ากัน
อืม
อยากให้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รวมทั้งคนเขียนบทคือพี่แดงศาลยา
ค่ะ
เขียนบท ให้
ฝัน
กวางฝันถึงเขา
อ๋อไม่งั้นจะได้บทมันจะหมด
เขาจะได้กลับ
ต้องมาถ่ายใหม่
แล้วอ๋อ
มาถ่ายใหม่ พอเขากลับมาถ่ายเขาก็มาพร้อมกับตลับเทปคาสเซ็ตและหูฟัง
วอล์กแมน
นี่
สเบา
สบายแล้วเหรอ
จับ
อายุนั้นได้สบายกัน
สเบา ค่ะแล้วก็กวางฟังก่อนก็นั่งแต่งหน้าอยู่ก็ฟังเพลงค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเพลงมาให้ฟังคือระหว่างนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะหมดตัวเนี่ยเราคุยกันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเราถ่ายกันดึกดื่นถึงเช้า
อืม
คือสมัยก่อน
คุยอ่ะจีบปะหรือแค่คุย
คือคุยจริงๆแล้วคุยไม่ได้จีบเลย
อืม
เป็นคือละครเนี่ยสมัยก่อนมันถ่ายไปออกไปไงฮะก็อยู่ด้วยกัน7
อืม
วัน 7 คืนเนี่ย
ค่ะ
จนคนอื่นเข้ามาถ่ายเขากลับไปแล้วแต่เราสองคนนี้อยู่ตลอดตลอดเลย
อืม
ก็ระหว่างที่รอจัดฟงจัดไฟเราก็คุย
เราเป็นอยู่แบบนี้ค่ะที่มันแบบเหน็ดเหนื่อยด้วยกันใกล้ชิด
ใกล้ชิดกันอยู่ตลอด
ไปขี่ม้าตอนตี 3ตี 4อะไรเงี้ย
แล้วนั่งหลับด้วยพี่นั่งหลับ
นั่งหลับหลับ
อุ้ยทำรายละเอียดได้ดีมากจริงๆ
โอ้ละเอียดนี่นะ
นั่งหลับค่ะนั่งหลับบนหลังม้าคุณว่าโอ้โหอะไรเรายังไม่เห็นหลับเลยมาหลับอะไรเนี่ยตี
ค่ะ
3แล้วก็ต้องแหมกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรพลังเยอะมาก
เมื่อคืนแห้งหนักไปหน่อย
มันเหนื่อยมากแล้วก็เหนื่อยไปด้วยกันถึงเช้า
อืมอืม
ค่ะ
จนดาราบางคนกลับไปแล้วกลับมาใหม่ซื้อน้ำเต้าหู้มาเรายังไม่ได้นอนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราอยู่ตั้งแต่เช้าของวันที่1วันแรกนะคะ8 โมงเช้าลงน้ำ ถ่าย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 จนเร็วๆเดี๋ยวแดดหมด ก็รีบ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 พอแดดหมดถ่ายกลางคืนถ่ายถ่ายถ่ายเร็วๆเดี๋ยวแสงมา
อ๋อ
ถึงเช้าอย่างเงี้ยอ่านนึกออกไหมคะ20 กว่าชั่วโมงจนกระทั่งบ่ายของอีกวันหนึ่งพี่กวางไม่ได้นอนเลย
บ่าย
แล้วไอตอนที่เอาเพลงเอาซาวเบลมาใส่หูเนี่ย
อืม
อืม
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ไม่รู้ค่ะฟังแล้วก็เป็นแบบเขาดีดเอง
อ๋อเป็นเพลงเขาแต่ง
เธอเป็นคน
แต่ง
เอง
เขาแต่งเองคิดว่าเขาแต่งเอง
เอง
อืม
นะคะเพราะว่าเขาร้องเองเสียงเขาแล้วก็เป็น
แต่งเอง อืม
ค่ะ
กีตาร์ตอนนั้นเราก็รู้สึกเพลงอะไรอ่ะ มันร้องว่าเธอเป็นคนตัวเล็กๆน่ารักจริงๆเนี่ยค่ะ
อันไหนสัมผัสนะคะ
แล้วแบบเวลา
เวลามอง
ไม่มีสัมผัส
มองดวงตากลมโต หวานซึ้งเหลือเกินใครอ่ะ พี่น็อตใครในเพลงเนี่ยค่ะพี่ถามใครอ่ะ
ถามเหรอถามว่า
ก็แม่สร้อยไง
ไม่สร้อยคือตัวละครในนั้น
แม่สร้อยคือนางเอกอ่ะ
อ๋อ
ก็แม่สร้อยคือตัวละครที่พี่เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆคะดูคนยุคสมัยนั้นเขาจีบกัน
แม่
ยุค80เลย
ค่ะค่ะ80ไปเลย
ตอนนั้นรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาจีบ
มันต้องรู้สิน้องอั๋นเนาะแล้วแถมเอาขนมมาให้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ปกติไม่เห็นเอาอะไรให้ใครเลย
อืม
อ่ะเอาขนมมาให้เรากระเช้าหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่เดินกระเช้ามา
พี่นัทคิดอะไรอยู่
อ๋อใส่กระเช้ามา
เช้าปีใหม่อ่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็แบบกลัวเขาถ่ายเหนื่อยก็เลยเอามา
คือเอาจริงๆชอบแล้วใช่ไหมตอนนั้น
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่เริ่มก็เริ่มจีบแล้ว
ตอนนี้อ่ะคนนี้แสดงว่าเขารู้สึกแล้วถึงขนาดไปแต่งเพลง
อืม อืม
ถ้าคนนี้ไม่ขยับตัวณตอนนั้นใจเราอะ รู้สึกอยู่ว่า
ก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่า ก็คือหายไปก็หายไป
อืม
คือพี่เนี่ยเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนที่แบบ มันโตมากับความรู้สึกว่าบางทีนะต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นอะ สมมติว่ามีคนมาชอบเยอะๆเนี่ยเรารู้สึกชอบคนนี้ แต่ถ้าเขาไม่มาจีบเรา เราก็จะปล่อยไป
อืม
หรือถ้าเกิดว่าเขามาจีบแป๊บหนึ่งแล้วเขาไม่อดทนกับการที่ต้องมาเจอแม่ เขาก็
เราก็ปล่อยไป
ก็แบบ
ปล่อยไปก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
คือเราจะต้องชอบคนที่เขาชอบเราด้วยแต่ถามว่าไม่เคยชอบใครเลยมันก็ไม่จริงนะมันก็เคยรู้สึกว่า
อืม
คนนี้หน้าตาอะไรสเปคเราชอบอะไรเงี้ยน่ารักเวลาเจอแล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ยแต่มันคือ puppy love คือเด็กๆอะค่ะพี่ฉอด แล้วพอพี่น็อตเนี่ยก็รู้สึกว่าคนนี้คุยกันรู้เรื่องทุกเรื่องเลยอะแบบคุณพ่อก็รับราชการเหมือนกัน
เรียนเหมือนกัน
เรียนรัฐศาสตร์เหมือนกันพี่น้อง3คนเหมือนกันเป็นลูกคนโตเหมือนกันมีน้องสาวหนึ่งน้องชายหนึ่งอะไรมันคล้ายกันไปหมดก็คิดว่าถ้าเขาไม่จีบเขาไม่อะไรไม่สานต่อก็คือจบ
ใช่